ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ หลังจากที่ผมปลูก มันเทศ ใน ที่คลุมผ้าแบบนี้นะครับ ก็ได้มาสัก 20 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการทดลองปลูกนะครับ มันเทศ คลุมผ้านะครับ ก็คือช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ หญ้านะครับ มันขึ้น เวลาเรารดน้ำครับหญ้ามันขึ้นดีนะครับหญ้าเนี้ย ครับ เนี่ยถ้าไม่ได้คุมก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ ทดลองปลูก ก็จะมีอันที่ไม่ได้คลุมผ้าก็มีนะครับหญ้า วันนี้ก็มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ปลูกแล้วหัวมันจะ สวยหรือมันจะเป็นแบบไหนก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เพิ่งทดลองปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ย ได้แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนนะครับ อัดบำรุงไปเลยนะครับ ตอนนี้ เพื่อที่จะทำ ประมาณสัก2 เดือนกว่าๆให้ได้ขุดนะครับ ตอนนี้ก็จะ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณ20 วันนะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยให้มันแตกกอดีๆนะครับ